นับไม่ถ้วนแล้วค่ะพี่ <laughs> น่าจะเกิน 9 ครั้งอะค่ะ เราคิดว่าดีอะค่ะ จากที่ไม่เคยมีโชคมีลาภเลย ก็มีโชคมีลาภ
จะเน้นไปทางโชคลาภ
เน้นทางโชคลาภอย่างเดียวค่ะ
ครั้งแรกถูก100,000ค่ะ
ถูก100,000
ค่ะ
ตายแล้ว
ไปกลับก็100 กิโลนะ ไม่โชคดีไม่น่าจะมาได้ทุกวัน
ก็คิดว่าได้เพราะสิ่งที่เราขอคือกลับไปเงี้ยก็คือมีเงินมาใช้หนี้เราเขาหอบเงินมาคืนตังก็ยังอยู่ในกระเป๋าเลยค่ะ ยังไม่ได้ไปฝากเลยค่ะ
ต้องมาแทบทุกเดือนนะคะมีคนชอบบอกว่าเป็นลูกรักเทวดา โชคลาภมาแบบลอยๆ คือมันจะเป็นโชคที่แบบเทวดาจะแบบมาใบ้อะแล้วก็ถูกไม่ใช่ว่างมงายหรืออะไรนะคะ คือมันได้จริง ๆ แต่บอกเลยว่าวัดเนี้ยเทวดาเป็นของจริงค่ะ
อีกหนึ่งหมุดหมายของสายมูครับที่จะมาเข้าร่วมพิธีขอขมาปลดเปลื้องกรรมถวายสังฆทานใหญ่ ที่จะประกอบพิธีกรรมภายในอุโบสถกว่า 1 ชั่วโมงเต็มต้องที่นี่ครับ วัดพังม่วงอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี
พิธีกรรมขอขมากรรมปลดเปลื้องกรรม และการถวายสังฆทานใหญ่ เป็นการขอโทษกับสิ่งต่างๆ ที่เราได้กระทำพลั้งพลาดจากที่เราตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี และในพิธีนี้ก็เน้นให้ญาติโยมได้ทำบุญคือการถวายสังฆทานใหญ่ ต่อหน้าพระประธานศักดิ์สิทธิ์ในอุโบสถคือองค์หลวงพ่อโสภิตการกระทำพิธีนี้เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ทำทุกๆวันอาทิตย์ท้ายเดือนเท่านั้นคนที่จะเข้าไปทำพิธีก็ต้องเปลี่ยนเครื่องบูชา มีผ้าไตรคือการได้ถวายสังฆทานด้วยผ้าไตรอานิสงส์นั้นมากมาย มีพระพุทธรูปซึ่งเป็นตัวแทนของการต่ออายุพระพุทธศาสนา ก็ถือว่าเป็นการต่ออายุของบุคคลตามความเชื่อ มีธงสีประจำวันเกิดก็เป็นธงที่เราไว้เคารพบูชาองค์เทพนพเคราะห์ในใจความของพิธีกรรมมีการสวดบูชาเทวดาประจำตัวของเรา
เชื่อว่าตัดกรรมได้จริงๆไหม
หนูว่าเชื่อนะที่นี่ขนลุกนะพี่เข้าไปข้างในอ่ะขนลุกมากเลย
ผลที่ได้รับจะมากหรือน้อยอันนี้เราไม่รู้แต่เรารู้ว่าวันนี้เรามาแล้วเราทำแล้วก็สบายใจ
คงไม่หายเลยหรอกมันอยู่ที่การทำที่ผ่านมาของเราแรงหรือไม่แรงถ้าเราได้ทำแก้กรรมไว้มันก็จะดีกับตัวเอง
น่าจะดีขึ้นครับเราก็จะได้แบบไม่ติดเวรติดกรรมซึ่งกันและกันล้างออกไป
เราต้อง50-50ของไม่เห็นนี่ไม่รู้เราอย่ารับรู้สิ่งอะไรก็แล้วแต่เราสลับเขาได้ก็ดีหมด
ตัดกรรมได้ไหมส่วนหนึ่งก็น่าจะได้นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มันอยู่ที่การกระทำของตัวเราด้วยไงแต่มันเหมือนเป็นกำลังใจในการดำเนินต่อไปไงค่ะ
พอเข้าไปพิธีเนี่ยเราจะให้บูชาเคารพพระรัตนตรัยก่อนให้อาราธนาศีลก่อนนะพอรับศีลเสร็จก็ให้อาราธนาพระปริตรพระภิกษุสงฆ์ก็จะสาธยายมนต์ระลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะให้โยมบูชาเทวดาเราเรียกว่าบทนะโมเมสัพพะเทวานังสัพพะคลหะจะเทวานังในสมัยก่อนจะออกรบออกลาเขาเรียกว่าคาถาพิชัยสงครามคาถาฝากดวงกับเทวดา
นับไม่ถ้วนแล้วค่ะพี่ <laughs> น่าจะเกิน 9 ครั้งอะค่ะ เราคิดว่าดีอะค่ะเป็นความศรัทธาส่วนตัวค่ะหนูตั้งใจพยายามจะมาเดือนละครั้งเนี่ยมาร่วมพิธีจากที่ไม่เคยมีโชคมีลาภเลย ก็มีโชคมีลาภ
จะเน้นไปทางโชคลาภ
เน้นทางโชคลาภอย่างเดียวค่ะ <laughs> ต้องมาลองด้วยตัวเองค่ะ แล้วจะรู้สึกได้สัมผัสได้ค่ะ
ทำงานเกี่ยวกับเป็นเซลล์อย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกที่ว่าจะไม่มาค่ะ ลูกค้าเขาอยู่ๆก็ cancel ไปเราก็เลยแบบว่าลองขอดูก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวหนูจะมาแต่ว่าหนูขอยอดสักนิดนึงอะไรเงี้ยเย็นนั้นก็ได้เลย มีออเดอร์เข้ามา2 แสนกว่าอย่างเงี้ยก็เลยต้องมา
มีธุระอยากจะใช้เงินต้องการอะไรอย่างเงี้ยต้องมาที่นี่ค่ะเหมือนแบบพลังงานที่สัมพันธ์กับเราอะแล้วเรามาแล้วเราเพิ่มพลังให้ตัวเองอะ
ต้องมาแทบทุกเดือนนะคะมีคนชอบบอกว่าเป็นลูกรักเทวดาโชคลาภมาแบบลอยๆคือมันจะเป็นโชคที่แบบเทวดาจะแบบมาใบ้อะแล้วก็ถูกไม่ใช่ว่างมงายหรืออะไรนะคะคือมันได้จริงๆแต่บอกเลยว่าวัดเนี้ยเทวดาเป็นของจริงค่ะ
ก็คิดว่าได้เพราะสิ่งที่เราขอคือกลับไปเงี้ยก็คือมีเงินมาใช้หนี้เราติดหนี้มา3 ปีแล้วค่ะแต่เราไม่เคยทวงเราไม่เคยประจานเขานะคะอยู่ๆเขาหอบเงินมาคืนตังก็ยังอยู่ในกระเป๋าเลยค่ะยังไม่ได้ไปฝากเลยค่ะให้มาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วทุกคนจะรู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่เราได้กับตัวเราค่ะ
สำหรับเดือนพฤษภาคมกำหนดการทำพิธีขอขมากรรมตำรับของวัดพะม่วงนั้นไว้วันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2568 จะมี2รอบพิธีคือรอบเช้าเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาและในรอบบ่ายเริ่มในเวลา 13 นาฬิกาในเวลา 15 นาฬิกาจะมีการกระทำพิธีอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์พุทธสำริดหน้าวิหารองค์หลวงพ่อเรียนเชิญเจริญพรคุณโยมทุกคนทุกท่านเข้าร่วมพิธีอันเป็นมงคลใหญ่เรียนเชิญเจริญพร